สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดเดินป่ามีดสะสมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ3เล่มแรกเป็นเหล็ก K110 นะครับ3เล่มที่เหลือนะครับ3เล่มหลังนะครับเป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เล่มที่1เล่มที่2นะครับราคาพร้อมซองไข่เด็กอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับเล่มที่3นะครับเป็นทรงมีดแคมป์นะครับ ราคาพร้อมซองไข่เด็กอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ส่วนเล่มที่4 5 6ครับเหล็ก Chipper Steel นี่ราคาพร้อมซองไข่เด็กที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคา 3,000 บาทนะครับ มาเดี๋ยวมาดูมีดโบวี่กันครับ นี่ครับโบวี่สวยงามมากครับ ตัวนี้ใช้งานหนักตามกำลังของมีดได้เลยครับ หรือว่าจะใช้ตามกำลังแขนของเพื่อนๆได้เลยเหมือนกันครับ นี่ ใช้งานหนักได้สบายเหมือนกันนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่7นิ้วครึ่ง 7.5 นิ้วหรือ 7 นิ้วครึ่ง ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วครับ 1.9 นิ้ว สันหนา 4 มิลครับเพราะเราเอาเหล็ก 4 มิลมาทำครับ safeguard ทองเหลืองครับด้ามจับไม้มะค่าสีแดงสวยสดครับ สวยงามมากครับ เหล็ก K110 เป็นเหล็กของโบเลอร์ครับจากออสเตรียครับนำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลนะครับ เล่มที่2ครับขนาดเท่ากันนะครับความยาว 7.5 นิ้วความกว้าง 1.9 นิ้วสันหนา 4 มิล เป็นงานทิ้งผิวไฟตัวนี้เป็นผิวไฟครับสีดำๆด้ามจับ นะครับไม้มะค่าแต่งด้วย safeguard ทองเหลืองนะครับ นี่ราคาพร้อมซองไข่เด็กสีดำนะครับสีดำด้านแบบนี้ครับ ราคาพร้อมซองอยู่ที่ 3,200 บาทครับ ต่อไปครับเป็นมีดแคมป์เหล็ก K110 ความยาวของใบมีด 9 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วครับสันหนา 4 มิล ด้ามจับไม้มะค่า สีแดงฉ่ำๆเข้มๆสวยงามมากครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยทรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบเนื้อก็ได้ครับสบายมาก เพราะว่าท้องเขาตรงเห็นไหมครับ ราคาพร้อมซองไข่เหล็กอยู่ที่ 3,500 บาท ต่อมาครับเป็นด้าม full tang นะครับด้ามประกบครับเป็นเหล็ก Chipper Steel ด้ามประกบ เล่มที่4ครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8.1 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นะครับสันอยู่ที่ 5.5 มิล เป็นงานทิ้งผิวไฟครับ เป็นทรงมีดแคมป์ครับลาบได้สบายครับลาบเขียงเล็กเขียงประมาณนี้ครับนี่ครับ กิน4คน5คนนี่สบายด้ามจับไม้พยุงครับ เป็นด้ามประกบเห็นไหมครับตัวนี้คือกระดูกหลังสันหลังเขาก็คือเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเขาเรียกว่าด้ามประกบหรือว่า full tang ภาษาฝรั่งก็ full tang นะครับ สวยงามมากครับ 3,000 บาทได้ซองคายเด็กนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้เลยครับ กิ๊บล็อกตรงนี้เป็นกิ๊บล็อกปรับองศาได้ คือหมุนได้เห็นไหมครับ หมุนได้3,000 บาทครับ ต่อไปครับเล่มที่5มาในทรงมีดแคมป์เหมือนกันตัวนี้ใบจะยาวหน่อย ความยาวอยู่ที่ 8.7 นิ้วครับ 8.7 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วสันหนา 5 มิลครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับไล่ปลายก็คือ ตรงนี้สันเขาจะหนาแล้วก็ไล่เล็กลงเล็กลงเล็กลงไล่ปลายหรือว่าไล่หางหนูครับ ด้ามจับไม้พยูงครับ แบบด้ามประกบ สวยงามครับ สวยดี ลาบ ฟันไม้ พวกนี้เป็นเหล็กต้านสนิมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น K110 Chipper Steel เนี่ยเป็นเหล็กต้านสนิมทั้งหมดเลย ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ใช้งานเสร็จล้างและเช็ดให้แห้งขอให้มีดแห้งเท่านั้นนะครับถึงจะใส่ซองไข่เด็กได้นะครับถ้ามีดเปียกน้ำนะครับใส่ไปสนิมขึ้นนะครับ จะเป็นคราบนะครับคราบสนิม คือเป็นคราบน้ำคราบสนิมนั่นแหละครับติดแต่ว่าสนิมมันไม่ได้กินโดยตรงถ้าเช็ดเช็ดลูบๆก็ออกกระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดลูบๆก็ออกนะครับ ถ้า ข้อควรระวังในการแนะนำคือใช้งานเสร็จ จะล้างหรือไม่ล้างก็ได้ครับขอแค่เช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ซองคายเหล็กได้เลยครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กต้านสนิมสนิมก็ขึ้นอยู่เหมือนกันครับต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่6ครับความยาวใบมีดอยู่ที่ 8.1 นิ้ว ความกว้าง 1.9 นิ้วสันหนา 5 มิลครับ ทิ้งผิวไฟตัวนี้จะออกเป็นมีดแคมป์สไตล์ปลายแหลมนิดนึง สวยงามมากครับนี่ด้ามจับไม้พยุงครับ ตรงนี้เป็นส่วนตาไม้นะครับ ไม่มีตำหนิครับ สวยงามครับ ใครสนใจแบบไหนทักทายมาได้เลยนะครับเล่มที่1เล่มที่2โบวี่ครับโบวี่เหล็ก K110 ครับราคาพร้อมซองไฮเหล็ก 3,200 บาทเล่มที่3ครับเป็นมีดแคมป์เหล็ก K110 ครับราคาพร้อมซองคายเด็กสีดำด้านเหมือนกันครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะ เล่มที่4 5 6 เป็นเหล็ก Chipper Steel เหล็กต้านสนิมเหมือนกันนะครับเป็นแบบด้ามประกบด้าม full tang ราคาพร้อมซองคายเด็กอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเก็บเงินปลายทางอ้าวสนใจแบบไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ